สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งในรายการ IDEA Let's Talk เขาไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ครับผมวันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยเล่นเว็บไซต์ทั้งบน PC บนโน้ตบุ๊ก iPad แท็บเล็ตมือถือ แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันให้มากขึ้นครับ
พี่เมย์คะเวลาที่เราจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยค่ะเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ครับผมสิ่งแรกเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าเว็บไซต์ที่เราจะสร้างนั้นน่ะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร เราต้องการให้เว็บไซต์เนี่ยใช้ในวัตถุประสงค์ของอะไรครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอาจจะอยากทำเว็บไซต์สื่อการเรียนการสอนที่เป็นด้านของวิดีโอ media ลักษณะของ Mood and Tone เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหรือถ้าเราจะทำเว็บไซต์ให้เป็นทางการ อาจจะใช้เป็นหน้าออฟฟิศสำนักงานของเรานะครับ Mood and Tone เขาก็จะดูเป็นทางการขึ้น เพราะฉะนั้นรู้ก่อนนะครับว่าเราต้องการใช้เว็บไซต์ในวัตถุประสงค์อะไรบ้าง แล้วถัดมาคือข้อ 2 เลยนะครับ เราจะต้องมี raw material ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทำเว็บไซต์ด้วยนั่นเองครับ raw material นี้ที่นี้หมายถึงอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับ business หรือธุรกิจของเรา แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอ รวมถึงคอนเทนต์ที่เราต้องการจะใช้สื่อสารในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจว่า เอ้ย คอนเทนต์ทำเฉพาะในสื่อโซเชียลหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วเนี่ยในตัวเว็บไซต์เอง เราก็ต้องคุมเรื่องของคอนเทนต์ที่เราต้องการจะสื่อให้กับลูกค้าของเราได้รู้จักด้วย 3 นะครับ เราต้องรู้ว่าเว็บไซต์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะทำเว็บไซต์ที่ต้องการสื่อเรื่องของงาน organizing นะครับ นั่นแปลว่ากลุ่มคนที่จะเข้ามาในหน้าเว็บไซต์เราจะต้องเป็นใครบ้างครับ อาจจะเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มบริษัทที่ทางการนิดนึง เนื้อหาของเว็บไซต์ก็จะต้องสื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงได้ เรารู้ว่าถ้าเข้ามาที่เว็บไซต์เราเนี่ยเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ รวมถึงเราจะรู้ว่าการออกแบบของเว็บไซต์ของเรา และเนื้อหาที่เราจะสื่อเนี่ยตรงกับความต้องการและความสนใจของกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยหรือเปล่า และในข้อสุดท้ายนี้นะครับสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่าเราต้องการใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำเว็บไซต์ของเราครับ เพราะว่าเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารกับลูกค้าของเราหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยบางคนอาจจะมีต้นทุนมา บางคนอาจจะไม่ได้มีต้นทุน ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าใน1เว็บไซต์ของเราเนี่ยเราต้องการจะให้มีหน้ากี่หน้า มีเมนูกี่เมนู มีฟีเจอร์กี่ตัว เพราะทั้งหมดนี้มันตีออกมาเป็นเม็ดเงินหมดเลย ดังนั้นถ้าผมแนะนำนะ ให้เราเนี่ยเลือกมาแค่1 MVP MVP ย่อมาจากคำว่า Minimum Viable Product หมายความว่าเราอาจจะเลือกมาแค่ 1 MVP เดียวที่เป็นชิ้นเล็กและใช้เงินน้อยที่สุด แต่เป็นชิ้นที่สร้างมูลค่าให้เราได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราต้องการทำเว็บไซต์ในการขายของ 1 ชิ้น แต่ว่างบประมาณในการที่เราจะสร้างเว็บไซต์มีไม่มากมีจำกัดเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลย เราอาจจะโฟกัสเรื่องของการแนะนำสินค้าและการสั่งซื้อสินค้าแบบง่ายๆในเว็บไซต์ได้ก่อน เท่านี้ครับ สิ่งสำคัญที่เราเล่ามาตั้งแต่ต้นคือเราจะต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร เรารู้ objective ของเว็บไซต์เราแล้ว เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร แล้วเรารู้ว่าเราจะต้องสื่อสารอะไรไปหากลุ่มเป้าหมายของเรา เราสามารถสร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้จากเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมา รายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆ ตรงนี้แหละครับ ที่เราค่อยๆเอามาพัฒนาต่อยอดเว็บไซต์ที่เรามีอยู่เดิมให้เขามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เมย์มากเลยนะคะ เราได้ความรู้ดีๆมากเลยค่ะว่าเวลาเราทำเว็บไซต์เราจะต้องใช้อะไรบ้างค่ะ
ครับผมก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะทำเว็บไซต์ของตัวเอง อาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหนดี หรือจะเริ่มต้นยังไง ควรจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะครับกับ IDEA Initiation นะครับแล้วก็สามารถติดตามความรู้น่าสนใจดีๆของเรานะครับทางช่อง Idea Channel นะครับกับรายการ IDEA Let's Talk สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาชม หากชอบก็กดไลค์กด Subscribe เข้ามากันนะครับผม Idea Create a Better Life.